เรายังอยู่แบบฝึกหัดที่หกนะคะหน้าแปดข้อสิบสองเรื่องราวของข้อแปดคือ ในวงกลมเนี่ยมีเส้นรอบวงที่มีจุดอยู่บนเส้นรอบวงหกจุด โอเคครูจุดให้แล้วนะคะเขาให้สร้างรูปเหลี่ยม คำว่าสร้างรูปเหลี่ยมเนี่ย นักเรียนต้องมีความรู้เรื่องของการสร้างรูปเหลี่ยมแนบในวงกลมก็คืออยู่ในวงกลมนี้ สร้างสามเหลี่ยมโดยใช้สามจุดจากหกจุดเนี่ยการที่เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้เราต้องเลือกมาสามจุดแล้วก็ลากเป็นสามเหลี่ยมสร้างสี่เหลี่ยมเราก็จะใช้สี่จุด แล้วก็จากทั้งหมดหกจุดเราก็เลือกจุดไหนก็ได้ในสี่จุดนี้นะคะสร้างสี่เหลี่ยม สร้างห้าเหลี่ยมเราก็ต้องใช้ห้าจุดในหกจุดนี้เลือกมาห้าจุดลากเป็นห้าเหลี่ยม เหมือนกันสร้างหกเหลี่ยมเราก็ต้องใช้หกจุดนะคะลาก เป็นรูปเหลี่ยมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า สร้างแปดเหลี่ยมได้ไหมคะไม่ได้เนาะถ้าสร้างแปดเหลี่ยมต้องใช้แปดจุดเพราะฉะนั้นนำมาซึ่งวิธีการของเรา เพราะฉะนั้นจะสร้างได้มีหกกรณีเนาะจะสร้างได้ สามเหลี่ยมครูจะเขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ สร้างสามเหลี่ยมก็จะเป็นอะไรลูก สี่ หกเลือกอะไรคะ สี่ หกเลือกสาม สามแฟกส่วน อ่า สี่ หกเลือกสามก็จะเป็นหกแฟกส่วนสามแฟกสามแฟก ออกมาเป็นหกแฟกช่วยคิดเลขหน่อยนะหกกับหนึ่ง ช่วยคิดเลขหน่อยนะข้างบนเหลือเลขหก ห้า สี่โอเคเนาะสาม factorial สามคูณสองคูณหนึ่งคือเลขหก หกตัดหก ยี่สิบวิธี แสดงว่าสร้างสามเหลี่ยมจากหกจุดนี้ได้ยี่สิบวิธีบวกสร้างอะไรคะทีนี้สร้าง สี่เหลี่ยมสร้างสี่เหลี่ยมสร้างยังไง สี่ หกเลือก สี่ หกเลือกสี่ก็จะกลายเป็นหกแฟกส่วนสองแฟกสี่แฟกเอาสี่ factorial ตัดกับหก factorial เนาะจะได้ง่ายเหลือหกกับห้า สองแฟกคือเลขสองตัดทอนกัน สิบห้าวิธี นักเรียนจะเห็นว่าอู้สร้างสามเหลี่ยมได้ตั้งยี่สิบวิธีสร้างสี่เหลี่ยมได้แค่สิบห้าวิธีมันจะลดลงเรื่อยๆเนาะอ่ะรอบวกจากพวกนี้เนาะต่อมาสร้างอะไรอีกสร้างห้าเหลี่ยมเดี๋ยวครูวาดห้าเหลี่ยมเป็นแบบนี้ก่อนเนาะสร้างห้าเหลี่ยมนะคะ สี่ เท่าไหร่คะลูกหกเลือกห้าก็จะกลายเป็นหก factorial หารด้วยหกลบห้าเหลือหนึ่ง fac ห้า fac ตัดทอนกันไปเหลือหก หนึ่ง fac ไม่เขียนก็ได้เพราะฉะนั้นสร้างห้าเหลี่ยมได้กี่วิธีหกวิธีโอเคน้อยลงเรื่อยๆต่อมาบวก สร้างอะไรคะทีนี้สร้างหกเหลี่ยมอ่ะครูวาดหกเหลี่ยมก่อน ตึงสร้างหกเหลี่ยมอันนี้หกเหลี่ยมของครูเนาะ สร้างหกเหลี่ยมก็ต้องใช้กี่จุดหกจุดมีทั้งหมดหกจุดเลือกมาหกจุดนะคะหรือเราคิดลัดก็ได้ว่าสร้างหกเหลี่ยมต้องใช้ หนึ่งวิธีแน่นอนเพราะมีหกจุดถ้าเราเข้าสูตรก็จะเป็นหกแฟกส่วนหกลบหกเหลือศูนย์แฟกหกแฟก โอเคตัดกันศูนย์แฟกคือเลขหนึ่งเนาะตัดกันแล้วเหลือเลขอะไรคะหนึ่งวิธีเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่ามีทั้งหมดหกจุดสามารถสร้างรูปเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่วิธีคำตอบคือ ยี่สิบบวกสิบห้าบวก หกบวกอะไรคะบวกหนึ่งทั้งหมดเท่าไหร่ สามสิบห้า สามสิบหก สี่สิบ สองวิธี